ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review จุดหมายปลายทางที่คุณไว้วางใจได้สำหรับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆ ที่เราจะพาคุณไปสำรวจรุ่นใหม่ล่าสุด เปิดเผยข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคเจาะลึกประสิทธิภาพการใช้งานและนำเสนอความคิดเห็นจากการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในอากาศเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอรีวิวที่ชัดเจน ครบถ้วนและเป็นกลางของยานยนต์ที่เป็นตัวแทนของความเคลื่อนไหวอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ทางทหารที่โด่งดังและเชื่อถือได้มากที่สุดตลอดกาล นั่นคือ UH-60 Black Hawk รุ่นปี 2025 ซึ่งรุ่นใหม่นี้ได้พัฒนาต่อยอดจากพื้นฐานที่แข็งแกร่งเดิม พร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆที่เสริมสมรรถนะความทนทานและการเชื่อมต่อดิจิทัลในสนามรบ UH-60 Black Hawk รุ่นปี 2025 ยังคงผลิตโดยบริษัท Sikorsky ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Lockheed Martin และยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์หลักของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา รวมถึงกองทัพพันธมิตรอีกหลายประเทศทั่วโลก ด้วยประวัติการใช้งานมากว่า 40 ปี Black Hawk ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในรุ่นล่าสุดนี้ก็มีการอัปเกรดสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบสนับสนุนภารกิจขั้นสูงที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้ทันกับความต้องการของสงครามยุคใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นปี 2025 คือระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ GET 701D Turboshaft ที่ได้รับการพัฒนาให้มีแรงม้ามากขึ้น ทำให้สามารถยกน้ำหนักได้มากขึ้น และมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นในพื้นที่ที่สูงหรืออุณหภูมิร้อน นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำมัน ทำให้สามารถบินได้นานขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในสภาพแวดล้อมทางยุทธวิธี โครงสร้างของตัวเครื่องถูกปรับแต่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และลดน้ำหนักโดยรวม โดยใช้วัสดุคอมโพสิตในโครงสร้างตัวถังและระบบโรเตอร์มากขึ้น ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความทนทาน แต่ยังช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงอีกด้วย ใบพัดก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้เงียบลงและยกตัวได้ดีขึ้น เมื่อรวมกับระบบลดแรงสั่นสะเทือนขั้นสูงแล้ว ก็ทำให้การโดยสารราบรื่นยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักบินและผู้โดยสาร ห้องนักบินนั้นได้รับการปรับปรุงด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยมีหน้าจอมัลติฟังก์ชันระบบนำทางขั้นสูง และอุปกรณ์สื่อสารที่อัปเกรดใหม่ นักบินสามารถรับข้อมูลเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์ต่างๆ ทั้งในและนอกเครื่องระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ก็ถูกพัฒนาให้ตอบสนองดีขึ้นควบคุมง่ายขึ้นและมั่นคงยิ่งขึ้น ความสามารถในการบรรทุกของ UH-60 ยังคงเป็นจุดแข็งโดยสามารถบรรทุกทหารพร้อมยุทโธปกรณ์ได้สูงสุดถึง 11 นายหรือบรรทุกสัมภาระภายนอกได้ถึง 9,000 ปอนด์สำหรับภารกิจลำเลียงผู้บาดเจ็บ สามารถติดตั้งเปลหามได้สูงสุด 6 ชุดพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลห้องโดยสารออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็วทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลาย ทั้งขนส่งทหารค้นหาและกู้ภัยลาดตระเวนบังคับบัญชาและลำเลียงผู้บาดเจ็บ ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงด้วยเช่นกัน UH-60 รุ่นใหม่มาพร้อมกับเกราะป้องกัน กระบวนการลดสัญญาณอินฟราเรดและระบบต่อต้านอาวุธที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นระบบเตือนภัยขีปนาวุธ ระบบรบกวนเรดาร์ และระบบปล่อยแฟลร์และชาฟอร์ เพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดในพื้นที่ที่มีการสู้รบอย่างหนัก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการพัฒนาเช่นกัน ด้วยระบบรับรู้สถานการณ์รอบด้านที่ทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ UAV และเครื่องบินลำอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและลิงก์ข้อมูลที่ปลอดภัย ช่วยให้ UH-60 กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบแบบดิจิทัลในยุคใหม่ได้อย่างเต็มตัว ในเรื่องการบำรุงรักษา UH-60 รุ่นนี้ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความพร้อมใช้งานของเครื่องอย่างสูงสุด ด้วยระบบตรวจสอบสุขภาพและการใช้งานของเครื่องที่สามารถรายงานสถานะของชิ้นส่วนต่างๆแบบเรียลไทม์ช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาที่ไม่คาดคิด ลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงและเพิ่มอัตราการพร้อมรบของฝูงบิน จากมุมมองของนักบิน UH-60 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับการออกแบบที่เพิ่มความสะดวกสบายในการควบคุม และเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้นระบบช่วยบินอัตโนมัติและความสามารถในการใช้งานร่วมกับแว่นมองกลางคืน NVG ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการบินต่ำและการลงจอดในพื้นที่ยากลำบากหรือในเวลากลางคืน จากการทดสอบภาคสนามและรีวิวจากผู้ใช้งานจริง เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับเสียงตอบรับในทางบวกอย่างมาก ทั้งจากนักบินที่ชื่นชมในความเสถียร การควบคุมที่ง่ายขึ้นและเสียงรบกวนที่ลดลงรวมถึงช่างเทคนิคที่พอใจกับขั้นตอนการซ่อมบำรุงที่ง่ายขึ้นและระบบตรวจสอบที่ทันสมัย ในระดับสากล UH-60 รุ่นปี 2025 คาดว่าจะถูกนำไปใช้เพิ่มขึ้นทั้งในกองทัพสหรัฐและพันธมิตร ด้วยประวัติการใช้งานที่น่าเชื่อถือและนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มขึ้น ทำให้มันยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำดับต้นๆสำหรับประเทศที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางที่มีความทนทานสูงและใช้งานได้อเนกประสงค์ แม้ว่ารุ่นพลเรือนของ Black Hawk จะยังมีไม่มากนักแต่ด้วยคุณสมบัติใหม่ของรุ่นปี 2025 อาจเปิดโอกาสให้มีการใช้งานในเชิงพาณิชย์มากขึ้น เช่นการดับไฟป่าการสำรวจน้ำมันหรือการขนส่ง VIP เมื่อมาถึงบทสรุปก็เห็นได้ชัดว่า UH-60 Black Hawk รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นมาตรฐานทองคำในด้านการออกแบบเฮลิคอปเตอร์ทางยุทธวิธี ด้วยการปรับปรุงสมรรถนะพัฒนาระบบดิจิทัลเพิ่มความปลอดภัยและรองรับภารกิจได้หลากหลาย จึงยังคงรักษาความยิ่งใหญ่ไว้ได้ พร้อมก้าวเข้าสู่อนาคตอย่างมั่นคง ขอขอบคุณที่รับชมช่อง Auto Car Review หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และต้องการติดตามรีวิวล่าสุดของรถยนต์พิเศษ ยานพาหนะทางทหารเฮลิคอปเตอร์รถออฟโรดซูเปอร์คาร์และยานยนต์อื่น ๆ ที่ทรงพลังและเปี่ยมด้วยเทคโนโลยี อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษที่เราจะนำมาเสนออีกมากมายในเร็ว ๆ นี้